อยู่กับช่องมะเฟืองไทยแลนด์นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารค่ะเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ หรือเชื้อไวรัสโควิด-19 นั่นเองค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็การแพร่ระบาดของไวรัสชนิดนี้นะคะ เข้าสู่ช่วงเดือนที่ 4 แล้วนะคะ และประเทศที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดเนี่ยยังคงเป็นประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ มีผู้ติดเชื้อสูงถึง 613,886 คนค่ะ อันดับที่ 2 นะคะ อันดับที่ 2 ค่ะ เป็นประเทศสเปนนะคะ ปกติชอบพูดอันดับอะค่ะ ก็เลยต้องแก้หน่อยนะคะ อันดับที่ 2 นะคะ เป็นประเทศสเปนค่ะ มีผู้ติดเชื้อ 174,060 คนนั่นเองค่ะ ประเทศที่ 3 นะคะ นั่นคือประเทศอิตาลีค่ะ มีผู้ติดเชื้อนะคะ 162,488 คนค่ะ ประเทศที่ 4 คือประเทศฝรั่งเศสนะคะ มีผู้ติดเชื้อ 143,303 คนค่ะ ประเทศที่ 5 ประเทศเยอรมนีค่ะ มีผู้ติดเชื้อ 132,210 คนค่ะ สำหรับประเทศไทยเรานะคะ วันนี้ค่ะ วันที่ 15 เมษายน 2563 นะคะ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก 30 ราย และเสียชีวิตเพิ่ม 2 รายเป็น 43 รายแล้วค่ะ ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมดนะคะ ก็คือ 2,643 คนนั่นเองค่ะ ขณะนี้นะคะ องค์กรอนามัยโลกนะคะ ได้ออกมาเตือนค่ะว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ หรือว่าเชื้อไวรัสโควิด-19 ลิ้นพันกันค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ ยังไม่ถึงจุดพีคนะคะ หลังที่มีบางประเทศนะคะ เริ่มผ่อนคลายมาตรการและแนะนำให้บางประเทศใช้มาตรการเข้มงวดต่อไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นประเทศจีนนะคะ หลังจากที่มีผู้ติดเชื้อลดลงค่ะ รัฐบาลก็ผ่อนคลายนะคะ ให้ประ ขอโทษค่ะพูดเร็วเกินไปมันก็เลยลิ้นรัว เอาใหม่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นประเทศจีนนะคะ หลังจากที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนลดลง รัฐบาลเนี่ยจึงผ่อนคลายนะคะ ให้ประชาชนเนี่ยออกมาใช้ชีวิตเพื่อเข้าสู่สภาวะปกตินะคะ แต่กลับพบว่าหลังจากนั้นค่ะ ณ ตอนนี้นะคะกลับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มจำนวนขึ้นมาค่ะ ก็ทุกคนก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไปนะคะสำหรับไวรัสโคโรนาเนาะไวรัสโควิด-19 เนี่ยแหละค่ะ ก็ดูแลสุขภาพกันตัวเองดีๆ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ตอนนี้ยังลิ้นรัวไม่หายเลยค่ะ ขออภัยด้วยจริงๆค่ะ ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน